สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว เหนือใต้อีสาน มื้อนี้ยายเอริสก็เอาบรรยากาศข้างบ้านมาฝากพี่ต้อนน้องอีกแล้วค่ะ ยายนี่ลาวมาเสียหญ้ามันลาวอีกแล้วค่ะ เป็นบรรยากาศธรรมชาติสวยๆ ต้องเป็นบ้านๆ บ้านนอกเท่านั้นเด้อค่ะ ถึงเห็นบรรยากาศแบบนี้ อากาศก็เย็นสบายค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ภูมิอากาศมื้อนี้บ้านยายเอริส หมอก ยังมีหมอกอยู่ค่ะ ฟังเสียงนกเสียงกา เสียงธรรมชาติค่ะ ยังมีหมอก มีเสียงนกเสียงกา เสียงธรรมชาติอยู่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มื้อนี้ก็ยามเช้า ยามเช้า มาทักทายเพื่อนๆ สุผู้สุคน เสียงนกเสียงกา เสียงธรรมชาติ เสียงหมอก เสียงคนทำมาหากิน เสียงหยังยังมีแบบธรรมชาติอยู่ค่ะ เพื่อนๆ ยายนี่ลาวก็มาเสียหญ้ามัน ใส่ปุ๋ยของลาวไปซั่นล่ะค่ะ ชีวิตแบบบ้านๆ เฮาเนาะ ชีวิตชาวสวน ทำมาหากินเนาะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ทำมาหากินแบบบ้านๆ เฮา หมอกยังสวยงาม หมอกยังสวยงามจ้ะ นี่ลาวก็ย่างไป ย่างไปค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ใส่ปุ๋ย ตรงนี้สิแม่นใส่ปุ๋ย มื้อวานมาเสียหญ้ามัน มื้อนี้มาใส่ปุ๋ย เพิ่นก็หมั่นหมั่นขยันขยันเนาะค่ะ คือว่าล่ะค่ะ บ้านนอกเฮาบ่หมั่นบ่ขยันก็บ่ได้กินค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ต้องขยัน แต่ว่ามีความสุขเด้อค่ะ มีความสุข มีข้าวในเล้า แนวกินก็หากินเอง มีมันนิดๆ หน่อยๆ เด้ เพิ่นว่า ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เสียงนกเสียงกาก็เต็มเลยเนาะค่ะเพื่อนๆ สุผู้สุคน พุ้นน่ะ นกกา กระจอกกระแจก กระจอกกระแจก นกกา บรรยากาศบ้านๆ เอามาให้เพื่อนเบิ่ง ข้างบ้านยายเอริสค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เอามาให้เพื่อนๆ เบิ่งธรรมชาติบ้านๆ ของเฮา อากาศดีสบาย ทำไร่ทำสวน ชาวบ้านก็ทำไร่ทำสวน เฮ็ดไร่เฮ็ดนา หาอยู่หากินค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหาอยู่หากิน ก็เอาธรรมชาติยามมื้อเช้า อยู่ข้างบ้าน เสียงนกเสียงกามาฝากมาต้อนพี่น้องเฮาเนาะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เสียงนกเสียงกา เสียงรีดริงเรไร รีดริงเรไร พู้นน่ะ เพิ่นอยากออกกล้องตะเมาะตะแมะ ตะเมาะตะแมะ นี่ล่ะวิถีบ้านๆ ของเฮา ชาวไร่ชาวสวนชาวนา เนาะค่ะ ทุกคนค่ะ ชาวไร่ชาวสวน เบิ่งลาวไปเอาปุ๋ยลาวอีกแล้ว อันนั้นลาวไปเอาปุ๋ยลาวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เฮ็ดให้เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านๆ เด้อค่ะเพื่อนๆ ค่ะ อุ้ย วิถีชาวบ้าน ชาวบ้านบ้าน มื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่รับชม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ